สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคอมเมนต์ของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับอ่าสำหรับใครที่จะเพิ่มยอดคอมเมนต์นะครับหรือว่ายอดคอมเมนต์น้อยอยู่แล้วนะครับและอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่สมัคร account ใหม่นะครับและอยากจะเปิดการมองเห็นของโพสต์นะครับหรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือของโพสต์นะครับก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างแต่มารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้นะครับอ่าลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์หรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยเนาะอ่าให้เราเข้าไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าลิงก์ครับตรงนี้เขาจะมีคลิปวิดีโอให้เราดูนะครับแล้วก็จะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานด้วยเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาที่เมนูอ่าด้านบนสุดครับจะมีคำว่าเข้าสู่เว็บไซต์เนาะให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูอ่ะขอไปครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ครับสำหรับใครที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านที่เคยสมัครนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครกันก่อนนะครับอ่าให้เราเข้าไปที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยเนาะ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลที่เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครสมาชิกนะครับอ่าตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนอะแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับอ่าแต่ว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail นะครับคุณผู้ชมก็แค่มากดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านที่คุณผู้ชมสมัครเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail นะครับคุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าให้เราเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยนะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วเนาะอ่าสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่แล้วนะครับให้เราเลื่อนมาดูด้านบนตรงนี้ครับด้านบนครับจะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะอ่าแพลตฟอร์ม Facebook ก็อยู่ตรงนี้นะครับให้เราเลือกไปเลยเนาะอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนแล้วนะครับให้เราเลื่อนไปตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้ให้คุณผู้ชมครับเลือกใช้งานหรือว่าเลือกปั๊มได้เลยเนาะอ่าสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้นะครับอยากให้คุณผู้ชมครับมาเลือกตามผมได้เลยนะครับอ่าให้เรามาเลือกหัวข้อบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็มาช่องต่อไปคือช่องบริการนะครับอ่าตรงช่องบริการครับจะมีหลายหัวข้อบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวข้อถูกใจโพสต์นะครับหรือว่าเพิ่มแชร์โพสต์ครับหรือว่าเพิ่มถูกใจเพจบริการแฟนเพจอะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมความเลื่อนลงมาด้านล่างครับเพื่อมาหาหัวข้อคอมเมนต์ตรงนี้เนาะอ่าทีนี้ครับมันจะมีทั้งหมดสองตัวบริการครับแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะแล้วก็มี rate ราคาที่แตกต่างกันไปนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมความมาเลือกตามผมเลยแล้วกันเนาะให้เรามาเลือกตัวนี้นะครับ อ่ามาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับจะมีตรงหมายเหตุเขาจะมีการแจ้งเตือนแล้วก็มีข้อมูลบอกนิดๆหน่อยๆครับคุณผู้ชมก็มาแวะอ่านกันด้วยเนาะอ่าให้เรามาช่องต่อไปกันครับคือช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์นั้นนะครับเดี๋ยวให้เรากลับมาที่หน้าโพสต์ของเราเนาะ copy ลิงก์โพสต์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยนะครับอ่ามาช่องต่อไปคือช่องปริมาณครับตรงช่องปริมาณคือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับแต่ว่าอันนี้จะไม่ใส่อ่าอันนี้จะใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะให้เรามาใส่ตรงนี้แทนครับก็คือเขาจะเขียนว่าหนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งคอมเมนต์นะครับตรงนี้เนาะอ่าให้คุณผู้ชมครับลองพิมพ์คำ ให้คุณผู้ชมลองพิมพ์ไปหนึ่งบรรทัดนะครับผมจะพิมพ์คำว่าดีใจแล้วกันเนาะเห็นไหมอ่าผมพิมพ์หนึ่งบรรทัดเนี่ยผมก็จะได้ปริมาณหนึ่งครับแล้วผมเพิ่มบรรทัดนะอ่าผมเพิ่มมาเป็นสองบรรทัดเนี่ยผมก็จะได้ปริมาณสองสองแล้วนะครับอ่าทีนี้ครับถ้าคุณผู้ชมครับต้องการที่จะปั๊มยอดคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมก็ใส่บรรทัดเท่านั้นได้เลยเนาะแล้วต้องการที่จะพิมพ์คำว่าอะไรคุณผู้ชมก็พิมพ์ใส่ไปได้เลยนะครับอ่าจะมีขั้นต่ำบอกด้วยนะว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่นะครับเราก็ต้องดูกันด้วยเนาะอ่าผมจะปั๊มสักยี่สิบคนแล้วกันนะครับผมก็ใส่ไปยี่สิบบรรทัดเนาะอ่าเรียบร้อยครับครบยี่สิบบรรทัดแล้วเรียบร้อยเนาะอ่าทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าบริการนะครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับเรากดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการถ้าเราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเรานะครับอ่าตรงนี้ครับจะเป็นเมนูหัวข้อเมนู <coughs> ขออภัยครับ อ่าตรงนี้ครับจะเป็นหัวข้ออ่าเมนูที่เราสั่งซื้อไว้นะครับบริการที่เราสั่งซื้อไว้เนาะ <coughs> ส่วนด้านหน้าสุดครับจะมีเลข ไอ ดี สินค้าที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไว้นะครับและส่วนตรงนี้จะเป็นการใส่ลิงก์โพสต์ของคุณผู้ชมเนาะ อ่ะคุณผู้ชมต้องเช็คให้ดีนะครับว่าว่าถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์โพสต์ผิดเนี่ยทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินนะครับแล้วก็ไม่สามารถปั๊มยอดให้กับคุณผู้ชมได้ด้วยนะครับอ่าคุณผู้ชมต้องวิธีการเช็คครับว่ามันคือลิงก์โพสต์ของเราหรือเปล่าก็คือแค่กดไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยครับจะได้เข้าไปที่หน้าโพสต์ของเราเนาะอ่ามาที่ด้านขวาครับด้านขวาจะมีสถานะบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนนะครับก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการถ้าเราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าเมนูเติมเงินครับจะมีห้าช่องทางในการใช้งานเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาดูตรงช่องทางแล้วก็คำแนะนำควบคู่กันไปนะครับอ่ามาที่ช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับตรงคำแนะนำเขาจะมีการเขียนบอกนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัส สองเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะอ่าช่องทางที่สองก็คือโอนเงินนับสลิปทุกธนาคารนะครับถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัสทันที ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าช่องทางที่สามก็คืออัมปา Wallet เนาะถ้าคุณผู้ชมเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอ่าช่องทางที่สี่ก็คือคริปโตครับส่วนคริปโตเนี่ยถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอ่าช่องทางที่ห้าก็คือ Perfect Money นะครับส่วน Perfect Money ก็ไม่มีโบนัสอะไรนะครับเอาไว้สามารถเติมเงินได้อย่างเดียวเนาะอ่าทีนี้ครับถ้าคุณผู้ชมครับสะดวกเติมเงินทางช่องทางไหนคุณผู้ชมก็สามารถเลือกช่องทางเติมเงินได้เลยเนาะอ่าโอเคครับทีนี้มาที่ขวามือด้านขวามือจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูนะครับอ่าส่วนด้านบนครับจะมีคำแนะนำให้เราอ่านหรือว่าให้เราดูด้วยเนาะอ่าส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยนะครับ อ่าโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับเพื่อดูว่ายอดคอมเมนต์ของเราขึ้นหรือยังเนาะอ่าตอนนี้ครับยอดคอมเมนต์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือ ยี่สิบเจ็ด ยอดคอมเมนต์นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ายอดคำอ่าคำว่าดีใจขึ้นมาอย่างเนาะอ่าตอนนี้ครับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคำว่าดีใจนะครับที่เราปั๊มไว้เนาะอ่าโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ อ่าสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์นะครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์นะครับคุณผู้ชมก็แค่มาดูลิงก์ตัวนี้ครับอ่าถ้าคุณผู้ชมครับเอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับคนอื่นๆนะครับหรือว่าแนะนำให้กับคนที่รู้จักนะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำในห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าได้เยอะมากๆครับส่วนขั้นตอนนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยนะครับอ่าทีนี้เรากลับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับ อ่าแล้วเลื่อนไปทางขวามือบนครับจะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้เนาะอ่าเมนูนี้จะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดนะครับจะมี สอง ช่องทางในการติดต่อแอดมินนะครับมีช่องทางแรกก็คือเป็นการกดตัวช่วยเหลือนะครับช่องทางที่สองเป็นการติดต่อทางไลน์เนาะอ่าถ้าคุณผู้ชมครับสะดวกติดต่อทางไหนก็สามารถเลือกช่องทางติดต่อได้เลยนะครับอ่าทีนี้เราไปเมนูต่อไปคือเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับอ่าเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็จะดีต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือในระบบ Android และ iOS นะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มฟ้านี้เพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยนะครับอ่าถ้ามีแอปพลิเคชันนะครับก็จะสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยเนาะอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับอ่าส่วนวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ